สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวสกลคนบ้านๆ มาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อจ้ะ ได้ของกินมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเนาะ บ่เคยลืมจ้ะ ได้ของกินเป็น แตนแตนแตน ตำทะเลลึกจ้า สาวสกลตั้งชื่อเอง ทะเลลึกเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นหมึกกรอบกับแมงกะพรุน <laughs> อยู่ในทะเลลึกลงไปหน่อย จักสิตั้งชื่อหยังดอกพี่น้องเอ้ย ตั้งไปให้มันม่วน ให้มีชื่อฮ้องหั้นแหละเนาะ มาเลยจ้ะ ตำแมงกะพรุนไปง่ายๆ บ่ต้องฮ้องให้มันยากดอก นี่สาวสกลตำแล้วจะมาเทกินพร้อมกันเลยจ้า อุ้ย แซ่บๆ เลยเด้อ ว้าว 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 ได้กินแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว <laughs> โอ้ นี่ มีแมงกะพรุนจ้ะ สาวสกลเอามาลวกเนาะ แมงกะพรุนจืดด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่กับหมึกกรอบ หมึกกรอบก็ลวกก่อนจ้ะ ลวกให้มันสุกเหมือนกันนะ โอ้ย แซ่บๆ เลย นี่มีกระเทียมโทนด้วยวันนี้นะ แล้วก็มีสาหร่ายด้วยจ้ะ ตั้งชื่อเป็นทะเลลึกเนาะ ยำทะเลลึก เกาเหลาทะเลลึกก็นี่ มีสาหร่ายด้วย <laughs> ต้องเข้ากับคอนเซปต์นะจ๊ะ อร่อย กระเทียมโทนแซ่บๆ จ้ะ มาจ้ะ ออปชั่นเราครบแล้วเนาะ มากินกับสาวสกลเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ขอใช้ตะเกียบหน่อยนะ นี่แมงกะพรุน หยิบอะไรก่อนดี นี่แมงกะพรุน ชิ้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้ะ กรอบๆ อร่อยมาก นี่หมึกกรอบจ้ะ ลวกเปื่อยๆเลยจ้ะ เปื่อยแต่ยังกรอบเนาะ หมึกกรอบจ้ะ เด้งๆเลย ขอโทษเด้อพี่น้อง มันลื่น แมงกะพรุนกับหมึกกรอบเลยจ้ะ ชิ้นนี้ใหญ่มาก มาจ้ะ แซ่บๆ กับสาวสกลเด้อ เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> น้ำหูน้ำตาไหล โอ้ย โอ้ย เผ็ดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสกลกะพาพี่น้องมากินตำเกาเหลาทะเลลึกเนาะ <laughs> แล้วก็ดุเดือดด้วยจ้ะ กินไปทั้งน้ำมูกทั้งน้ำตา จั่งใดกะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมสาวสกล ถ้ากินบ่เรียบร้อย กินบ่สวยงามกะขอโทษขออภัยแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย